ดูท้องฟ้าก่อนค่ะทุกคน <laughs> เขียวสุดๆ เอาด้านบนจะมีรถไฟนะคะ รถไฟอยู่บนหัวเรานะคะทุกคน กำลังจะถ่ายท้องฟ้าให้ชมนะคะ ท้องฟ้ามืดมากเลยค่ะ พอออกจากห้างถึง รถไฟอยู่บนหัวเรานะคะ รถไฟฟ้าสายเหลืองนะคะทุกคน ดูท้องฟ้าก่อนนะคะ ตกไหมคะแบบนี้ ไม่น่ารอด ดู รัว สุดๆ รถไฟก็ผ่านพอดีนะคะ ได้สองเลย ให้ชมสองเลย โอ้โห เขียวมาก ตกชัวร์ๆ มัวแต่เดินในห้างเพลินค่ะทุกคน โอ้
เดี๋ยวมันก็ชั่วขึ้นแหละเดี๋ยวก็ออกหน้าต่างไปแล้ว
<laughs> เห็นไหมคะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็ โอ้ยรถสวนนะคะ รถไฟสวนนะคะทุกคน เห็นไหมคะ รถคันหนึ่งเข้าสถานีอีกคันก็สวนมานะคะ แต่ท้องฟ้านะคะ ทุกคนดูนะ ไม่รอด เขียวจริงๆ พาลงอุโมงค์นะคะ
ลงเห็นมาเลย
เอาน้องมาล้างนะคะ ล้างรถแล้วฝนจะตกเป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกครั้งด้วยนะคะ โอ้ มันมืดน่ากลัวอย่างนั้นนะ สุดๆค่ะทุกคน นะคะ รอบทิศนะคะ ทุกคนดู ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ เราจะหมุนกล้องให้ดูค่ะ หมุนกล้องให้ดูนะคะ วันนี้น่าจะทั่วนะคะ สุดๆค่ะทุกคน อันนี้วิ่งหาฝนอีกแล้วนะคะ วิ่งหาฝนอีกแล้วค่ะ เดินในห้างเพลินนะคะ เดินหารถไม่เจอ โอ้โห เขียวมาก เขียวจริงๆ เขียวมากๆ โอ้โห เดี๋ยวให้ชมข้างๆค่ะทุกคน ดูฝั่งนี้นะคะ ให้ชมข้างๆนะคะ ข้างฝั่งนี้ ดูนะคะทุกคน ทางโน้นตกแล้วนะ ตกแล้ว เห็นไหม ท้องฟ้าหย่อนอย่างนั้นคือตกแล้วนะคะ ตกแล้วนะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของเราเนาะ โอ้ รถไฟ ทางนู้นก็รถไฟไปแล้ว เห็นไหมคะ มืดมาก มืดจริงๆ เก็บภาพมาชมแค่นี้ก่อนค่ะทุกคน จราจรกำลังติดขัดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ